ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่า สวัสดีช่วง บ่ายสามโมงเย็นนะคะ ก็เข้าครัว อ่า เตรียม ทำกับข้าวไว้ทานมื้อเย็นนะคะ วันนี้ก็ทำเมนู หมูคั่วกลิ้งนะคะ เอ่อ คั่วผัดแบบแห้งๆค่ะ นะคะ พอดีเราเตรียมเครื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ผัดอย่างเดียวนะคะ พริกแกงก็ซื้อพริกแกงแบบ อ่า เป็น เป็นห่อเป็นซองมานะคะ วันนี้นะคะ พริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ ก็ผัดใส่ อ่ะ วันนี้เราใส่ เห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดนางฟ้าเราก็เอาไปลวกสุกแล้วค่ะ ลวกสุกแล้วเราก็เอามาซอยนะคะ หั่นซอยให้เขาละเอียดนิดนึงเนาะ มี อ่า พริกแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นใบ ใบยี่หร่าค่ะนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ใบกะเพรานะคะ ใช้ใบยี่หร่าแทนใบกะเพราค่ะ หมูบด เราซื้อหมูบดแบบเป็นแพ็คมานะคะ วันนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม อ่ะ ตรงนี้ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือแค่ ผัดอย่างเดียวนะคะ หน่อไม้ที่กอค่ะ นะคะ หน่อไม้ที่เราไป อ่า ขุดมาเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนาะ หน่อไม้ที่กอนะคะ จะมีสองแบบนะคะ เป็นไผ่กิมซุงกับไผ่เลี้ยงนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะซอยเอาไว้แบบนี้คือเดี๋ยวเราจะเอาไปทำ อ่า หน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ต้ม นะคะ เอาต้มไว้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาใส่ฟิตไว้นะคะ พอเวลาเราอยากจะเอามาทานเนาะ ก็เอามา ต้มใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าจะมา จิ้มน้ำพริกก็เอามา ลวกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปทำต้มจืดอะไรต่อก็ทำได้หมดค่ะ จะไปผัดก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าหน่อไม้แบบนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะหน่อไม้ ไผ่เลี้ยงนะคะ เนี่ย อ่ะ อ่ะ ไผ่ ไผ่กิมซุงเนาะ อ่า เอาไปแกงเปิดนะคะ นี่สับแบบซอยๆ แกงเปิดอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย เก็บกินกันไม่ทันเลยค่ะหน่อไม้ ยิ่งเข้าหน้าฝนเนาะ แตกออกมานะคะ เยอะมาก เก็บกินไม่ทันค่ะ อันไหนเก็บกินทันก็ทัน อันไหนที่มัน อ่า ตะแทงหน่อสูงเกินก็ปล่อยให้เขาโตไปนะคะ ก็ไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูที่เราเคย อ่า เอามาดอง เอามาส้มไว้เนาะ ที่หน่อไม้ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะคะ อันนี้ก็ อ่า ทำกินบ้างแล้วนะคะ เนี่ย นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะคะ สับนะคะ สับแบบละเอียดเลย นะคะ สับเป็นเส้น เล็กๆนะคะ แล้วก็ ดองเกลือ เป็นหน่อไม้ส้มนะคะ นี่ดองได้ อ่า น่าจะ สองสามอาทิตย์แล้วค่ะ ดองแค่สองขวดก็กินไม่ทันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า เราก็ไม่ได้มา ทานทุกวันหรอกเนาะหน่อไม้เนาะ ทานทุกวันมันก็เบื่อเหมือนกันนะคะ <laughs> ยิ่ง ยิ่งของหมักของดองเราเองก็ ไม่ค่อยเน้นทานเท่าไหร่ค่ะ ของหมักของดองเนาะ นานๆจะทานสักทีหนึ่งนะคะ ก็ทำ แปรรูปเอาไว้แบบนั้นแหละค่ะ แบบเผื่อเราอยากกิน หน่อไม้เปรี้ยวๆเนาะ เอามาผัด ใส่ เผ็ดผัดกะเพรา เอามาแกง กะทิ แกงส้มได้หมดค่ะ หน่อไม้ส้มนะคะ อยู่บ้านนอกเราก็ดีแบบนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ดีอยู่อย่างหนึ่งอยู่บ้านนอกเราเนี่ย ถ้ายิ่งเรามีพื้นที่ ในการปลูกผักเนาะ เราก็มีโอกาสที่จะได้เก็บ อของที่เราปลูกเอาไว้กินนะคะ ในบ้านนอกเราก็ดีแบบนี้ค่ะ มีที่ข้างๆบ้านก็พอที่จะได้ปลูกนู่นนี่นั่นนะคะ ข้างบ้านหลังบ้านเนาะ ได้ปลูกอะไรหลายๆอย่างนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อ๋อพอดีเราไปขนโต๊ะ อ่ามาจากบ้านพ่อนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะที่อ่าเราเคยขายข้าวแกงมาเมื่อ อ่าหกปีที่แล้วนะคะ อ่าเป็นโต๊ะของอ่าพ่อของป๋าแก ทำให้ค่ะ พอดีพ่อเขาเป็นช่าง อ่าช่างเฟอร์นิเจอร์เนาะ ช่างไม้ช่างเฟอร์นิเจอร์นะคะ เขาทำเป็นนะคะ พ่อก็ทำให้เป็นเคาน์เตอร์ อ่าขายข้าวแกงนะคะ เคยเมื่อก่อนเราก็เคยขายข้าวแกงนะคะ ตอนที่อ่าลาออกจากงานเนาะ ก่อนเราเคยทำงานที่กรุงเทพมาก่อนนะคะ ลาออกจากงานมาแล้วก็ อ่ากลับมาอยู่บ้านนะคะ ใจมันรักแบบอยากค้าขายขายของอะไรเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ขายพวกของกินอะไรเงี้ยคือเราชอบคนที่แบบทำนู่นทำนี่นะคะ ก็เลยเปิดขายข้าวแกงอยู่พักหนึ่งนะคะ นี่แบบพอขายสักพักมันเริ่มเงียบๆนะคะ มันเริ่มเงียบมัน เริ่ม ได้แต่ทุนนะคะตอนแรกๆก็ขายดีพอช่วง หลังๆมาได้แต่ทุนไม่ได้กำไรเนาะเราก็เลยเลิกขายนะคะ พอเลิกขายก็อ่า มาอยู่อ่าร้านอาหารเนาะ นะคะก็ทำบัญชีให้ร้านอาหารนะคะ ก็อยู่ร้านอาหารได้ปีนี้หกปีแล้วค่ะนะคะ ทำหลายอย่างค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ปลาเผาเราก็เคยขายนะคะขายคู่กันกับข้าวแกงก็เคยทำมาแล้ว <laughs> ขายข้าวแกงเสร็จตอนเย็นก็ไปขายปลาเผาต่อ <laughs> ชีวิตนะคะชีวิตต้องดิ้นรนกันไปเนาะ แดดก็ วันนี้แดดออกดีค่ะนะคะ แดดออกดีแดดแรงมากค่ะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าไปดูแนวทาง เลขตารางกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็คุยให้มันได้ชั่วโมงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวอ่าเวลามันจะไม่ได้เนาะตอนนี้ก็เวลาก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปดู แนวทางอ่าเลข ตารางกันนะคะ เดี๋ยวลงคลิปเสร็จเดี๋ยวค่อยมาทำกับข้าวค่ะ เดี๋ยวลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี กันไปก่อน เลขตารางนะคะ เลขตารางของเรางวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ก็เข้าที่สองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูของงวดใหม่กันเนาะ เลขล็อกตามวันงวดใหม่นี้ก็ อย่าทิ้งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ จับเล่นกันเอาไว้นะคะ เลขออกตรงกับวันพฤหัสเนาะ งวดที่ผ่านมามันไม่เข้านะคะ งวดนี้เราก็ตามลุ้นกันต่อนะคะ อ่าเลขตารางนะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เลขในตารางเจ็ดตัวนะคะมีหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดระวังแค่สามเท่านั้นค่ะ อ่านะคะ เลขตารางเจ็ดตัวจับคู่วินดูนะคะ แล้วก็เอาแนวทางชุดดับไปกลับบนล่าง ที่เราลงให้เนาะหรือพี่น้อง เอฟ ซี มีแนวทางชุดดับก็เอามาตัดเพิ่มได้นะคะ ตัวเลขเขาจะได้เหลือน้อยคู่ลงเนาะ ใครชอบศูนย์ก็เอาศูนย์ไปประกบกับตัวที่เหลือได้เลยนะคะ อ่ะดูเป็นแนวทางเนาะสำหรับเลขตารางนะคะ เพราะว่าเลขตารางของเรานี่ก็ยังเข้าดีเดินดีกันต่อเนื่องอยู่ค่ะ เอาคลิปแนวทางนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อากาศร้อนร้อนอยู่ในบ้านก็ร้อนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ อ่าออกมา นอกบ้านก็ลมพัดเย็นดีหน่อยนะคะ แดดแรงมาก หน้าบ้านก็เป็นทุ่งนาค่ะ ต้นข้าวที่ชาวนาเขาปลูกเอาไว้ก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ เอาเขาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทาง ช่องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ